อลังการพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ไฟประดับสุดโอฬารตระการตาเหนือกว่าครั้งไหนๆ
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายาย
เทศบาลนครแม่สอดขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้า
ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน การประกวดเทพีนางสงกรานต์ การประกวดขบวนแห่นางสงกรานต์ ชมมวยไทยคาดเชือกนานาชาติ และขอเชิญชิมช็อป สินค้าพื้นเมือง สินค้าราคาถูก สินค้าโอท็อป สินค้าทางการเกษตร พืชผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ อาหารดีสี่ภาค พร้อมด้วยสวนสนุกชุดใหญ่ เต็มบริเวณงาน ทุกค่ำคืน สนุกสนานกับมหกรรมความบันเทิงเกรด เอ กับคอนเสิร์ตจากกองทัพศิลปินชั้นนำ คอนเสิร์ตดนตรี ชมฟรีทุกค่ำคืน คืนแรกเริ่มประเดิมงาน เจ็ด เมษายน พบศิลปินลูกทุ่งสาว เจน ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
แปด เมษายน พบศิลปินก๊อปปี้โชว์ แชมป์เงาเสียง หนุ่ม หนุมาน
พี่ไม้ แกจะไปทางไหน ไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน
เก้า เมษายน พบศิลปินสาวสุดหรรษา แพรวาพัชรี
มาจีบเพอ หนูโสดนะ เอาเชิญมามาจีบให้ไวไว ถ้าหากช้าคนอื่นมาเอาไป
สิบ เมษายน ศิลปินที่ทุกท่านให้การรอคอย จ่อยไมค์ทองคำ
บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรอง ชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรา มีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียก
สิบเอ็ด เมษายน พบศิลปินลูกทุ่งสาว ใบเฟิร์นไม้ทองคำ
เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่ นา
สิบสอง เมษายน พบศิลปินลูกทุ่งอีสาน ปอยฝ้ายมาลัยพร
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเธอไว้กะสร้างเธอไว้ปากคนเรสิ่งอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคน
สิบสาม เมษายน ศิลปินสาวสุดเซ็กซี่ นีน่าไหทองคำ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบังไฟก้อยฝนมันตกอ่อนวอนตาให้ฝนมันตกตกแห้งแห้งให้พวกแตงเป็นน้อยตกไว้ไว้ให้พวกลอยเป็นวี
ปะทะการแข่งขันชกมวยไทยคาดเชือกนานาชาติ สิบสี่ เมษายน สนุกสนานสุดมัน ขวัญใจวัยรุ่น พบกับวง ที เอ็น Brand ชัยนาท
ชาติทองสาวโยและนี่เป็นสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กวัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเชิญวัดมึงตั้งใจฟังนักผ่านเชิญนิ่งก็ต้องดิ้น
ปะทะการแข่งขันชกมวยไทยคาดเชือกนานาชาติ สิบห้า เมษายน พบศิลปินสาวพลอยเดอะวอยซ์
รักติดกันหลายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องละทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม
ปะทะการแข่งขันชกมวยไทยคาดเชือกนานาชาติ คืนสำคัญวันสุดท้ายของงาน สิบหก เมษายน ชมขบวนแห่และประกวดเทพีสงกรานต์ที่สวยงามตระการตา อย่าลืมและอย่าพลาดในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลนครแม่สอด ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก รับประกันความยิ่งใหญ่ โดยทีมงานจูเนียร์อีเวนต์สร้างสรรค์ รับประกันคุณภาพคุณภาพ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอย